หนึ่งแต้ม เอาลงมา เออ
เออ เอาทำไมมีแต่ตัวผู้ นี่ มี สอง สาม
สวัสดีจ้า มาพ้อกับแอ้วนะจ้ะ นี่ก็มายามจีโป่มคือเก่าจ้ะ นี่ อันนี้ใส่ไม้ เขาอันขุดไขว้ใหม่นะจ๊ะ เมื่อวานนี้ฝนตก เช้านี้ขุดไขว้ใหม่เลย อันนี้ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้จ้ะ นี่ หนึ่งแต้ม
มืด
มืด เอาลงมา เออ คือตับตับ
แม่ปะ
ตัวผู้ เมื่อวานนี้บ่ออกนะจ๊ะ ตอนมายามนะ
ออกยามแจ้ง นี่
หนึ่งตัว
เอา ไม่ได้กินทำเด้อ เอาตรงไหนพุ่งออกมานะ
รุดสูงแท้
สองแต้ม มาดูแต้มนี้ แต้มนี้จะได้ไหม
นี่
อ้าว อีกหนึ่งแต้ม
เอา
ลงดู นี่ใส่ตัวมัน
ลง ไปตัวผู้
สามแต้ม
บ่
หนึ่งแต้ม ไม่เห็นหรอก มันมืดตื้อๆ เอ กี่แต้มละคราวนี้
สี่
สี่แต้ม โอเค ลุย ไปกันต่อ ตัวมันหัวดำเนียม ลงไปเอาทำไมมีแต่ตัวผู้ <laughs>
ได้แต่ตัวผู้
โอเค นี่มีหนวดโพกมาแล้ว ขาจี
ขาหลัง
ว่ามันจีบได้ก็ได้อยู่ได้แล้วมันนี่ เรียบร้อย ได้ทั้งหมดกี่แต้มเอ่ยวันนี้เช้านี้
มัน6 แต้มหนึ่งเหรอ
6 แต้มบวกเมื่อคืนอีกกี่แต้ม
7
7เป็น13แต้ม แต้มน้อยจังเลย
โอ้โห ใส่บังน้อยๆนึงเนาะ
<laughs>
เบิ่งผลงานเช้านี้เนาะจ้ะ มีแต่ตัวผู้ ได้อยู่นะจ้า ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ